สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รับจ๊อบ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ใส่วิดีโอแนะนำในช่อง YouTube นะครับผม โอเควิดีโอแนะนำคือยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างแป๊บเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ วิดีโอแนะนำนะครับ ก็เช่นแบบนี้ครับ นี่วิดีโอแนะนำก็คือ ถ้าเป็นมือถือก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ เวลาเราเปิดเข้าไปในช่องนะครับ ก็จะมีวิดีโอเนี่ย เปิดขึ้นมาเองครับ เป็นวิดีโอ pop-up แนะนำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ใส่ กันนะครับ วิธีนะครับก็ หากใครใช้ Android ก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ใครใช้ iOS นะครับ ให้เข้าไปที่ Safari นะครับ นี่Google Chrome ตัวนี้นะ เข้าไปเลย ขอสักครู่นะ เมื่อขึ้นแบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ กดเข้าไปที่ YouTube นะครับ นี่ เข้าที่ YouTube เลย แล้วนะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ให้คุณผู้ชมกดที่3ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลือกคำว่า เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปกดติ๊ก รอสักครู่เขาจะขึ้นมาแบบ คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ คอมพิวเตอร์นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว แล้วก็เข้าที่บัญชีนะครับนี่ แล้วก็ YouTube Studio ตัวนี้ ปึ๊บ ทำในคอมจะง่ายกว่าในคอมจะเห็นชัดกว่านะครับ เสร็จแล้วนะครับซูมมองลงมาด้านล่างครับ คุณผู้ชมเห็นไม้เท้าตรงนี้ไหมครับ ที่เป็นคล้ายๆรูปไม้เท้าเนี่ยครับ กดเข้าไปครับ สักครู่ ปึ๊บ เมื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมมองไปด้านล่างครับ ผมเห็นตรงนี้ไหมฮะ นี่อันนี้ นะ กดเข้าไป ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกคลิปนะครับ ช่วงนี้ผมลงคลิปน้อยมากครับผู้ชม ผมเลือกเป็น คลิปไหนดีเอ่ย ผมเลือกเป็นคลิป นี้นะฮะ ผมคลิปนี้ขึ้นมาไว้นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมนะกดบันทึกสีฟ้านี่เลย ปึ๊บ เรียบร้อยครับอันนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ กดลองดูที่บวกนะว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ผมขอไม่พาเล่นก่อนนะครับ ลองกดบวกดู บวกเนี่ยก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ คุณผู้ชมลองมาเล่นดูนะฮะ เราก็สามารถเพิ่มได้อีกนะตรงนี้เพิ่มกดเข้าไป กดบวกเพิ่ม คลิปมันก็ได้นะครับปึ๊บ หลายอันเลย ก็น่าจะได้อยู่นะ ใช่ไหม ปกติผมใส่แค่นี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เองครับคุณผู้ชม ง่ายไหมครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูหน้าหลักกันนะครับ โอเคครับ เมื่อเรากลับมาแล้วก็ให้ ลองเข้าไปที่ YouTube นะครับ แอปพลิเคชัน YouTube เปิดเข้าไป เราลองเข้าไปดูบัญชีที่เราเนี่ยใส่ไว้นะครับ นี่จะเป็นอันนี้ไหม ใช่หรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะ โอเค ครับผม หากชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ใครที่มัวงมงายว่าจริง เอ่ยคำว่ารักไม่ยากเท่าไหร ใครใครก็พูดกันได้ หากใครเชื่อใจ ก็ปล่อยให้ทนช้ำใจ